อีกหนึ่ง action ค่ะในการรักษาสิวเนี่ยก็คือว่ามันสามารถค่ะละลายไขมันได้นะคะ ควบคุมการทำงานของต่อมไขมันค่ะ ไม่ให้ active จนเกินไปนะคะ แต่จุดนี้ก็เป็นจุดอีกข้อหนึ่งที่เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าใครคนไหนอยากจะเห็นว่า Dream นะคะ ซื้อแบบ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ มาใช้นะคะ เออ นะเพราะว่าอะไรค่ะ เพราะว่า Dream เองนะคะ สภาพผิวเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตอนช่วงวัยรุ่นน่ะ อะ ฉันจัดเต็มแน่จ้ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ สภาพผิวของ Dream เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มันมีความเป็นผิวแห้งมากขึ้นค่ะ ไม่ได้ผิวมันเหมือนตอนวัยรุ่นแล้วนะคะ เออ สาววัย สามสิบ กว่าอย่างเราค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะ มาใช้ความเข้มข้นที่มันน้อยลงนะคะ เพราะว่าต้องการค่ะที่จะควบคุม balance ความสมดุลของต่อมไขมันนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ในความเข้มข้นที่สูงค่ะ ก็อาจจะพบภาวะของ dryness นะคะ คือผิวมันแห้งได้เนื่องจากว่าต่อมไขมันตรงนี้มันถูกกดการทำงานใช่ไหมล่ะคะ อืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ที่ดิมบอกไปว่ามันสามารถควบคุมการทำงานของต่อมไขมันให้มันลดลงได้แล้วมันดียังไงต่อสิวล่ะนะคะ เนื่องจากว่าเรารู้กันอยู่ค่ะว่าไอ้เจ้า comedone เนี่ยนะคะ หรือว่า microcomedone เองมันเกิดมาจากการที่เจ้า sebum นะคะ มันถูกคัดหลั่งออกมาเยอะจนเกินไปค่ะ เออเราต้องการ sebum นะคะ มาหล่อเลี้ยงผิวของเราค่ะ ให้มันมีความชุ่มชื้นแบบพอเหมาะพอเจาะนะคะ แต่ว่าในบางคนโอ๊ยมันเยอะเกินไปค่ะ จากภาวะการกระตุ้นของฮอร์โมนเพศเอยนะคะนะคะหรือว่าเป็นทางพันธุกรรมของเราเองเลยในสภาพผิวเราเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ เออเรามันเยอะไปอ่ะ เราก็ต้องการที่ให้มัน drop ลงมาหน่อย ปรับให้มันสมดุลหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้นะคะมันก็เลยเป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งค่ะ เมื่อไขมันนะคะที่มันหลั่งมาสมดุลมากขึ้น มันก็จะไม่มีการฟอร์มของเจ้า microcomedone สิว baby ถูกไหม แล้วมันก็จะไม่โตไปเป็นเจ้า comedone นะคะ สิวอุดตันโตเต็มวัยของเรานั่นเองค่ะ ก็เลยสามารถทำให้ลดโอกาสการเกิดสิวได้